สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาไปเบิ้งไกลๆพี่น้อง กำลังตั้งเวทีพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แรงนี่พอกัน สาวน้อยเพชรบ้านแพง23พี่น้อง23 กุมภาพันธ์ วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาไปเบิ้ง ตู้ลำโพงพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ใจชิดกับเวทีพี่น้องเอ้ยมัน กำลังตั้งหันแล้ว ต้องเก่งเสียงพี่น้อง ทอช้างมิวสิก ช้างสามเฟสพี่น้องเอ้ย ของแท้ของจริง ช้างออดิโอซิสเต็ม สุดจัดพี่น้องเอ้ย เวทีก็อลังการมาก สุดยอดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยแรงนี่ พอกัน ประแดงอาเขต โอ้พี่น้องไม่จะจอย LED จอย LED ล้วนๆพี่น้องเอ้ย มาสัมผัสดิพี่น้อง สวยงามมากๆ มันไว้กำลังตั้ง สุดยอดพี่น้องหมุนตัวฟังขวา มาเบิ้งองค์หญิงได้พี่น้องได้มาเนี่ยกลางเวทีพี่น้อง สุดยอดมาก มาเด้อพี่น้อง มาเวทีเลยพี่น้องเอ้ย สาวน้อยเพชรบ้านแพง มามวนๆมากันพี่น้อง แรงมาแรง จวดจวด สุดยอดพี่น้องสุดยอด ไก่ขอบเวทีเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ชิงช้าสวรรค์อยู่ข้างหลังพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างหลังเวทีเลย สวยงามพี่น้อง อันนี้ประมาณ 5:30 เวทีก็เรียบร้อย 90 95% แล้ว ตับกระแดงอาเขตด้วยพี่น้องเด้อ เบิ่งตู้ฟังขวาพี่น้อง อาจารย์มิวสิก สุดยอดแล้วครับระบบเสียง ไม่ต้องห่วง ความดัง สดๆหน้าเวทีพี่น้อง อันนี้5 โมง 6 โมงแล้วพี่น้องใกล้จะ เริ่มเล่นแล้ว ช้างออดิโอซิสเต็ม เราพี่น้อง พอหมอลำดังพร้อม ไอ้กันชัยวิเลศศิลป์ ไอ้กันชัยพี่น้อง บางมุมกว้างๆพี่น้อง เวทีสุดยอดมาก เวทีใหญ่ สุดยอดน้อง
ถอดแมสก่อนใช่รู้ไป ปิดแมสถ่ายก็มีไม่ประโยชน์ สวยครับผม โดยเฉพาะแมสใช่ไหม
การชัยวิไลศิลป์
สีผมนี่ชนะเลิศมากเลย ดวงเฮงมากเลย เห็นไหมกับเห็นฟันเลย
นี่ผู้ใหญ่การชัยพี่น้อง
ยังจ้า เอามารับกันติยับเขาไม่อีกยับเขาไม่อีกถอดแมสก่อน ถอดแมสเออ โอ้นี่
แสงเริ่มออกแล้วพี่น้องเนี่ยแสงเริ่มออกแล้ว
มารอแล้วครับมารอแล้วนะ
โน่นปลาอำนาจ
คุณน่ะ พี่น้องเข้ามาแต่ไซเนี่ย คุณน่ะ คุณน่ะป้า ผู้สาวมาแต่ไซนะผู้สาว
ปลาอำนาจ
ฮะ
กำลังออกแสงพี่น้อง
ยิ่งว่านี่คือยิ่งคนลุกอยู่เยอะ
คนทยอยเข้ามาเตเว่นแล้วพี่น้อง แฟนคลับ FC ออกแสงแล้วออกแสงแล้ว สวยงามพี่น้อง เบิ่งมิกเสียงไว้น้อง ทีมงานมิกเสียง
สนามวันนี้